อ้าวขออนุญาตลงไปวิทยาทานนะ อ้าวอธิษฐาน เป็นอะไร
ปวดหลังด้วยค่ะอาจารย์ ปวดหลังแล้ว
อ้าวให้พี่พระอธิษฐานบ้าง
ปวดหลังแล้วก็ เมื่อวานหนูนวดมันจุกท้องขึ้นมาที่คอเลย
จ้ะจ้ะ
แตะตาเลยค่ะ
อ้าวเป็นไรตาเป็นไร
มัวมัว
อ้าวหันหลัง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 
นี่ก็
หันหลัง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 
นี่ก็ยังฝ้าฝ้าอยู่
ดูซิดูก่อนแตะตาดูก่อนว่าเรามองได้แค่ไหนไง
ค่ะ
อ้าวหลับตา แตะเลย อธิษฐานเลย อธิษฐานยังให้ตาดี ตาสว่างตาโล่งเลย อ้าวมองดูเป็นยังไง0 ถึง 100ตาโล่งขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
สว่าง 70%ค่ะ
70% มันดี 70% ใช่ไหมมันดียังไงตามันสว่างขึ้นไหม
ก็สว่างขึ้นค่ะ
อ้าวตอนก่อนเป็นยังไง
มัว
มัวมากี่ปีแล้ว
มัวมาหลายปีแล้วค่ะ ก็มองมาแค่นี้ก็มัวตอนปกติก็เป็น สายตายาวอยู่แล้วค่ะ
แล้วตอนนี้พอทำพิธีไปเอาหลวงพ่อปานกับหลวงพ่อดูวางที่ตาอธิษฐานเอา รู้สึกเป็นไง
ก็กระชับขึ้น
ชัดขึ้นเยอะไหม
ยังไม่เต็มร้อย
อ้าวทำอีกสักทีหนึ่ง อ้าว
อาจารย์จะขอในรอบ
ดูเปิดตาดู เป็นไง
โอ้แจ๋วเลยค่ะ
แจ๋วเลยครับ
แจ๋วกว่าเมื่อกี้อีกค่ะ
แจ๋วกว่าเมื่อกี้อีก0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้ 80อ่ะ
80% มันดียังไงอ่ะความแจ๋ว
ชัดขึ้นค่ะ
ฮะ
ชัดขึ้น
ชัดขึ้น
มองเห็นหน้าคนชัดขึ้น
มองเห็นหน้าคนชัดขึ้น ดีใจไหม
ใช่
อ้าวอยากให้ทำอะไรอีกตรงไหนอีก
ปวดหัว
ปวดหัวอ้าวไปทำคนละ300นะซื้อเทียนหรือซื้อไฟฉายให้ถวายพระสงฆ์ในวัดนะใกล้ๆบ้านนะ
อาจารย์เขาใส่อีกรอบนึงไหมยังไม่
อ้าวเขาใส่บ้างถูกใจแล้วเพื่อนหายแล้วเราอยากหายบ้าง
ใช่ เพราะว่าหนู
ปวดหัวหนูเป็น
มันฟางฟาง
โรคสมองไงฮะ
ได้
ตอนนี้
ขอให้ตาสว่างนะคะอาจารย์
เอาดูไปดูไป
ก็ปวดหลังด้วยปวดขา
เอาก้มก้มก้ม ป้องเหน่งป้องเหน่งป้องเหน่ง เดินดูที่ลงไหม เดินลุกเดินเลยเดินเลย
เป็นที่หัวเข่ามากกว่า
มันเสกทั้งตัวลองเดินก่อน ให้ยันวิ่งเข้าไปในตัวก่อนเนี่ยเสกแล้ว โอ้โห
กลัวจะขึ้น
ทำตอนเผลอเนี่ยแหละ
กลัวจะขึ้น
แต่เต็มที่เลย นะ ชอบทำตอนแบบ
อันนี้ก็ปวดหลัง
ที่ยังลุกไม่เดินดูเป็นไงโล่งไหม
ยังไม่โล่งค่ะ
มาซ้ำมาซ้ำเอาคนนี้มาปึงปึงทำตอนเผลออีกแล้ว
เนี่ยตรงล่าง
เผลออีกแล้วเผลออีกแล้ว
ตรงนี้ข้างล่าง
อ้าวเดินดูเดินดูเดิน
เมื่อวานบอกจะมาแต่ไม่
เอามาเผลออีกแล้วโอ้ยไม่ทันเลย
อาจารย์เล่นเราเผลอ
ไม่เผลอเลยเนี่ย
อาจารย์แล้วหนูจุกตรงท้องเนี่ยด้วย
เอาสับท้องไปฉับฉับไปเลย
อ่า
อาจารย์เนี่ยหัวเข่าไม่มีแรง
เอาโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ต้องรีบคิด
เป๊กเป๊กเป๊ก เอา เอาหันหลังมา
ชอบไปนวดแล้วก็ไม่ดี
เอาขายืดไปเลย
ยืดไปเลย
ตัวติดกัน
ยืดไปนะ
ตัวติดกัน
ยืดไปข้างหน้านะอาจารย์
เอา
โอ้
ขอให้หายนะคะ
โยกเยกเอ้ยเคยฟังไหม
เคยฟังค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะเล่นโยกเยกกันนะ
ค่ะ
โยกเยกโยกโยกเยกโยกเยก เฮ้ยมันทองมาสิงไหมเนี่ย
แล้วขาหนูอ่ะมันยึกยึกยึกข้างล่างอ่ะอาจารย์
เอ้าเดินไปก่อนไปทำบุญคนเท่าไหร่เนี่ย เอาซ้อยมาก่อนซ้อยมาก่อน
300
ลอยไปก่อนเดี๋ยวลืม
ลืมแล้วตามไปทวงนะเอาเดินไปเดินไปเอาลุกขึ้นลุกขึ้น
ขอ ขอตัวค่ะขอตา เดินไป
เอาผมน้ำมนต์ก่อนนี่แน
โอ้
่
หายหาย
อือหือ
จ้าจ้า หายหายหายเป็นเยอะเลยเนี่ย
อือหือ
ขอบคุณมากนะคะ
เป็นไงโล่งไหม
แต่ตายังไม่ค่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาทำที่ตา
อ่า อ่า
เอาหันหลังสัมภาษณ์ก่อนตอนนี้ร่างกายหายปวดหายเจ็บยังหลังเหลือง
ก็ หลังวันนี้หาย
เอาตาหน่อยตาหน่อยตาหน่อยเอาใส่ตา ใส่ตาหน่อย
ไหว้พระมันนั่งไม่ได้
เอาตอนนี้นั่งได้ยัง นั่งดู
อาจารย์เนี่ยอยู่ที่
บางทีมันแพ้แดดเหมือนกัน
สองลูกเนี้ย อยู่ที่สองลูกเนี้ย
อ่ะเดินดูนะเดินดูโล่งไหม ยังไง นี่ ยกขึ้นไป
เตะบอล
นี่ ดีขึ้นไหม
มันขัดอยู่มันขัด ไม้เท้ามันอยู่นี่ไม้เท้า
เป็นมากี่ปีแล้วล่ะ
ไม่ต้องใช้แล้วค่ะทิ้งไปเลยไม้เท้า
มี10แล้วค่ะ
โอ้เป็น10โอเคเอ้าพี่เป็นไงเปิดตาดู
ก็สว่าง หน่อย
สว่างขึ้นเอาทีไหม
ที่
ดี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 เอาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบร้อน
ขอบคุณ กลัว
เนี่ยไหว้พระ
ค่ะค่ะ
เอามา
ได้
เอามา
เวลาเราเดินกับแดดแล้วมันฟางๆต้องมาเป็น
อาจารย์ทำไมไม่รวยสักทีอ่ะ
ปวดหลัง
ไม่รวยไม่เป็นไร เราท่องคาถาเงินล้านไว้เรื่อยๆเดี๋ยวท่านก็สงเคราะห์เราเอง นะหลวงพ่อฤาษีลิงดามาท่องคาถาเงินล้านเป็นไหม
นะลูกตาสว่างสว่าง
ท่องเป็นแต่ไม่มีหนังสือ ไม่มีหนังสือท่อง
หนังสือที่บ้านเยอะเดี๋ยวให้เจ๊
สอนเพื่อนนะ
เดี๋ยวให้เจ๊บ้าง
เอาสว่างไหมตา
ก็โอเค
0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตาเรา
ก็ยัง70 กว่าเปอร์เซ็นต์
70ก็ดีแล้วนะไปทำบุญนะนู่นนู่น
ค่ะ
อาจารย์
ทำบุญว่า
ทำบุญ
ทำไมข้างในมันมีแต่ไฟอ่ะมันไม่มีใครอะไรแต่ทำไมไฟ ร้อนมากตัว
แล้วหนูจุกตรงนี้ท้องอ่ะ
นะ เอา
ท้องนี่มันขึ้นมาตรงเนี้ย
นี่ไง <laughs> ดีขึ้นไหมอ่านเดินดิ
แล้วก็อาจารย์ทำไม ชอบง่วงนอน
จกขึ้นมาตรง
ชอบง่วงนอน
หาวตลอดเลยจะง่วงจะนอน
เราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นบ่อยไหม ช่วงตั้งแต่2 ทุ่มเป็นต้นไปไหม
น้ำตา
ที่เราง่วงนอนเรารู้สึก 2 ทุ่มเป็นง่วงนอนใช่ไหม
เนี่ยกลางวัน เนี่ยกลางวันเนี่ย
เราจะเป็นตั้งแต่2 ทุ่มเป็นต้นไปใช่ไหม
มันเป็นทั้งวันน่ะ
เอ้ยมันเหมือนพี่เหมือนกัน2 ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยพี่รู้สึกง่วงนอนเฉยไม่รู้
นะอาจารย์นั่งว่าโอ้โห
ฮะ
นั่งรออาจารย์นี่นั่งหาไม่หยุดเลย
น้ำหนักเลย อาจารย์เท้าหัวมันก็หนักเลย
เอาไปทำบุญก่อนไป เดี๋ยวเข้าคนอื่นบ้างเอ้าโลกขึ้นยังอ่ะเราอ่ะ
มันแบบ
โลก
เมื่อกี้7 8 9ละ
99อะไร
9
90% แล้วก็โล่งน่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวค่อยมาซ้ำ
หน้าตรงตาหัวตรงหมดเลย
เอาผมให้หลับตา
หลับตา
รวยๆทั้งคู่นะ
อันดับแรกนะอาจารย์
ว่างๆมาเที่ยวใหม่นะ
ค่ะค่ะอาจารย์
อันดับแรกคือหัวอย่าให้หัวเข่าค่ะ
หน่อย
โชว์หน่อย
นั่งโชว์หน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเอาเดินไปเดินไปโชว์หน่อย เอานั่งนั่ง
สัมภาษณ์ก่อน
นั่งให้ดูสินั่งดูเราอะนั่งเลย
หนูก็เนี่ย
นั่งเลยฮะ
มันจะปวดช่วงเอวเนี่ยอาจารย์
นั่งสิ
เอวตรงเนี้ยเวลาเราหิ้วของหนักๆ
เพื่อนจะโชว์นั่งก่อนเพื่อนจะโชว์
เอาลบหน่อยลบหน่อยเพื่อนโชว์ยัง
อย่างเงี้ยทำได้ละ
นั่งได้แล้วตอนก่อนนั่งได้ไหม
แบบ ได้แค่ห่างๆอย่างนี้ห่าง
แต่ตอนนี้นั่งได้สบายแล้วโอเคขอบคุณมากเดี๋ยววันหลังมา
เขาว่า